สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ หาพบพ้อกับบ่าวเพชรคือเก่าพี่น้อง วันนี้ก็แดดฮ้อนหลายพี่น้อง เฮ็ดกินข้าวกับน้องมนต์แล้วก็ฮ้อนหลาย นั่งตากพัดลม เดี๋ยวขอยับพัดลมออกให้พี่น้องก่อน มันอยากดังแฮงเนาะ คันบ่ยับออกมันพัดใส่มือถือแฮง พี่น้องก็สิอยากไล่เสียงลมเนี่ย มืดแน่เด้อพี่น้อง นั่งในเฮือน เขาบ่ได้เปิดไฟ ก็เอาแสงพระอาทิตย์ วันนี้พาพี่น้องไปหาเฮ็ดคลิป มันคือยังฮ้อนอยู่ล่ะพี่น้อง โอ้ แดดแฮง ก็เลยมานั่งอ่านเบิ่งคอมเมนต์ ก็มาพูดคุยกันคือเก่าล่ะพี่น้อง มีพี่น้องมันถามมา เพิ่นก็เว้าดีเด้อ อันนี้คอมเมนต์ดีก่อนเด้อพี่น้อง เพิ่นก็ขอบคุณหลายๆ ครับ เพิ่นก็ว่าให้ผู้ข่อยปรับปรุงตัวแก้ไข มื้อนั้นก็เฮ็ดคลิปไปว่า เฮ็ดคลิปยูทูบก็มีแต่ดราม่า มีแต่คนซังเนาะพี่น้อง เอาลูกข่อยกวนข่อย ขอโทษพี่น้อง เขาไปเอาน้องมะนาวไปให้แม่เพิ่น มันกวนข่อยพี่น้อง อยากได้โทรศัพท์ อยากได้โทรศัพท์ แล้วน้องมนต์บ่อยากให้เล่น ความหมายนะ เล่นหลายก็บ่อยากให้เล่นโทรศัพท์พี่น้อง อันนี้ก็เลยอยากกวนนะว่าแม่เพิ่นเอาโทรศัพท์เสี่ยง แม่เพิ่นเสี่ยงโทรศัพท์เพิ่นกวนเด้บัดนี้ มื้อนั้นก็เฮ็ดคลิปไปเนาะ ข้อยก็เฮ็ดคลิปว่า เฮ็ดยูทูบก็มีแต่คนซังเนาะ ลาวก็เลยมาพิมพ์ดี แล้วก็ลาวพิมพ์บอกดีแล้ว แต่มีคนไปด่าเพิ่นนะ ก็เลยอยากบอกว่า ถ้ามีเอฟซีมาปกป้องผู้ข่อย มีมาให้กำลังใจผู้ข่อย พวกจังไรก็เข้าไปด่าเพิ่น นี่แหละเหตุผลที่เพิ่นบ่อยากพิมพ์พี่น้อง ข้อยก็เลยลบออก บ่ให้มาพิมพ์ใต้ของเพิ่นนะ ลาวพิมพ์อยาก ลาวก็มีความรู้สึกดีๆ กับครอบครัวผู้ข่อยนั่นล่ะ แต่พวกสถุนน่ะ พวกซังผู้ข่อยน่ะ มันไปพิมพ์ด่าเพิ่น ข้อยเลยเป็นห่วงความรู้สึกเพิ่น ข้อยเลยลบถิ่มบล็อกไปซุมนั้นน่ะ แต่กะของเพิ่นบ่ได้ลบ ลาวก็ว่า คนซังก็ ความหมายลาวว่า ใครจะเกลียดอะไรเราก็แล้วแต่เขา เราก็ทำของเราไป เพราะว่าไม่มีใครมาหาเลี้ยงเรานะ ความหมายของเพิ่นเนาะ คนซังก็แค่เปอร์เซ็นต์นะ แล้วบอกเปอร์เซ็นต์ก็แค่ 30 เปอร์เซ็นต์นั่นดอก แต่อีก 70 มีแต่คนรัก ถ้าบ่าวเพชรสาวมนไม่มีคนรักก็คงไม่ได้มีทำคลิปได้ถึงทุกวันนี้ ลาวก็ว่าเนาะ ลาวก็หวังดี ลาวก็เว้าดี แต่เพิ่นน่ะมาด่าเพิ่นอย่างเสียหาย มาเว้าให้เพิ่นว่า อันนี้ข้อยเว้าออกจากข้อยอ่านเนาะ ข้อยก็บ่อยากเว้าคำหยาบเนาะ ความหมายว่า ก็เพราะเธออยู่กับแม่ลูกนะ พี่น้องมากวนข่อย แม่มาจัดการนะแม่นะ เพิ่นโทรศัพท์ เรื่องโทรศัพท์เอามาอีกแล้ว เอาพอจะได้เว้าบ่นี่ เอา มาดึงเอาพอ ขอโทษเด้อพี่น้อง
โทรศัพท์สีเหลืองมันตายแล้วนะ
เอานะเมียเจ้าเลย เอาพอให้พี่น้องเบิ่งเลยเนี่ย เอา คนมากวนพอเนี่ย เอา
ใช่ มันไปโรงพยาบาลแล้ว
มา อส. เอาเนี่ย อส.
มาหาแม่มาปะ
เอา เบิ่งบังกล้องข่อยแล้วพี่น้อง
คุณปะ ไปเอาอยู่คุณปะ
ไป
ข้างนอก
เอาต้น แกข่อยเว้าฮอดไสแล้วบัดนี้เนาะ
ไห้ให้มันไห้
แม่น ก็สิไห้เด้บัดนี้เนาะ
ไห้ดอก คนเก่ง
มันคนเก่งบ่ไห้เนาะลูกเนาะ เจ้าเห็นไปเพิ่นน่ะว่าเพิ่นย่องเฮาคอมเมนต์นี่ เพิ่นรักก็ว่าคนซังก็แค่ 30 หนึ่งดอก เราเปรียบเทียบ แต่คนฮักเฮาตั้ง 70 เปอร์เซ็นต์ ให้เฮาเฮ็ดต่อไปสู้ต่อไปแล้วว่า บัดนี้มีสถุนอยู่สองสามคนเขามาเว้า เขาเลยบอก
สองสามโต
เออ เพิ่นเขามาเว้าว่า ก็พวกมึงไม่ตาสว่างไง เด้ใส่คำกับเพิ่นพี่น้อง พวกมึงไม่ตาสว่าง มึงไม่เห็นหรือไงว่าเขาลงเพจทางมุกดาหารว่ามันไปโกงคนโน้นนี่นั่น เขาตำรวจตามจับมันอยู่ เว้าไปทั่วทีปพี่น้อง เขาเลยบอก
โกงก็ไปหามา แต่หลักฐานการโกงอะอยู่ไส
เว้าไปทั่วว่า
ตำรวจจะมาตามจับเดี๋ยวกูอยู่นี่
เออ
เออ
ไปหาเว้าไปพิมพ์
กูก็ไปแจ้งมาแล้วก็ฮู้อยู่ว่ากูอยู่นี่
ความหมายเพิ่นน่ะ แบบเพิ่นอยากเฮ็ดให้คนซังผู้ข่อยเลยนะพี่น้อง พอมีคนมาให้กำลังใจเนี่ยดิ้นเลย แบบอยู่บ่ได้เลยนะ โอ้ ตายแล้ว
ซังบ่ซังกูก็บ่ได้อยู่ได้นำย้อนคนซัง หรือว่ากูก็บ่ได้อยู่ได้ย้อนคนฮัก กูอยู่ได้ย้อน เดี๋ยวเฮ็ดหยังก็เฮ็ดว่าซั่นซะ อิสระ
แต่ว่าเฮามีคนฮักก็ดีแล้ว ถ้ามันอาจสิเว้าบ่หล่อน คนเฮามีคนฮักน่ะดีแล้ว ไปใหญ่
เอฟซี คนซัง วานข่อยนะ เดี๋ยวนี้บ่ยกมือไหว้ บ่อยากไหว้ดอก ไหว้ไปก็แค่นั้นแหละ เขามาด่ากูอยู่ ยกมือไหว้ก็เขามาด่า บ่ไหว้ก็ด่า เพราะฉะนั้นทำโตปกตินี่แหละ ใครอยากฮักก็ฮัก บ่ฮักก็ซ่าง
แต่คนฮักเขา เฮาฮักขึ้นเนาะ
เอาเป็นว่า คนไหนมีความหวังดีให้เฮาก็คือว่าโอเค ขอบคุณแค่นั้นแหละ ขอบใจขอบคุณเขา แต่คนที่มันบ่หวังดี พวกชั่วๆ น่ะ มันจะไปตายซะก็เรื่องของมัน มันบ่แม่นชีวิต บ่แม่นครอบครัวเฮา เออ เฮาก็ต้องเอาครอบครัวเฮา
นี่แหละพี่น้อง วัดพ่อเทียน บ่ค่อยมีคนย่องแหน่นิดหน่อยกะ มันจะปิดเส้นทางเลยนะ มันจะเข้ามาเว้าว่า ไปหาติดหนี้แคร์เขา มันก็เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน เขาจังอธิบายไปแล้วหลายครั้งแล้ว
แค่พอแค่แม่
เอาเป็นว่าคันมีเอฟซีมาปกป้อง สูอย่าไปเดือดร้อนนำเพิ่นดอก เดี๋ยวโตนเพิ่นเนี่ยเลยเฮ็ดให้เขาบ่อยากพิมพ์พี่น้อง เขาเจ้าก็เลยบ่อยากพิมพ์ แต่มันพิมพ์ย่องแหน่ที่เอาเขาไปแขวนบ่ได้บัดนี้ เอาเขาเจ้าไปแขวนช่องพุ้นน่ะ ช่องสถุนเขาพุ้นน่ะ ช่องแคผู้ข่อยน่ะ โอ้ยตายเนาะ เอฟซีเพิ่นก็เลยว่า ช่างเขาเถอะ พี่ไม่ค่อยได้คอมเมนต์หรอก เพราะว่าไม่อยากไปโต้เถียงกับพวกนั้น ไหนบอกเพิ่นว่าพี่น้อง
แม่น
เออ นี่แหละ
เอฟซีอีก
เป็นหยังอ่ะ มีพี่น้องถามอยู่ว่า ช่วงนี้ทำไมคอมเมนต์สาวลาวบอกอีสานน้อยลง ไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์ นี่แหละเหตุผล แต่คนดีๆ เพิ่นว่าคอมเมนต์แล้วก็ไปเว้าไปว่าให้เพิ่น เขาเลยบ่อยากพิมพ์พี่น้อง เพิ่นเลยบ่อยากพิมพ์ เอาก็กันค่อยคำ ใส่คำใดบ่สุภาพขอโทษเด้อพี่น้อง เขาเจ้าก็เลยบ่อยากพิมพ์ แต่เขาเจ้าพิมพ์มานิดหน่อยแล้วก็เอาละ เอาไปแขวน เอาไปด่า เอาไปเว้า นำเขามาด่าในคอมเมนต์เพิ่นจังซี่ล่ะ ไปในมุกดาหารก็สิไปฮู้จักผู้ใดจั่งสิไปหายืมเงินเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน ว่าวันที่เขาเข้ามาหาพวกมึงอะ ว่าซั่น ที่เขาเข้ามาหาพวกมึงในบ้าน ถึงบ้านน่ะ มีคนหนึ่งเขามาบอกว่าพวกมึงเป็นหนี้เขา เห็นไหม แบบ เอาอันนั้นก็แล้วแต่เขาแล้ว เขาบ่มักหมู่ข่อย เขาจะเว้าใส่ร้ายใส่ไฟในกระซ่างเขาแล้ว อาจสิเป็นกลุ่มแก๊งเขา ไผสิรู้ ให้กันแล่นมาละตีมตาถ่ายคลิปน่ะ อยากใส่ร้ายหมู่ข่อยน่ะ บัดข่อยไปถามลาวหั่นเด้ ข่อยติดหนี้เจ้าอยู่ไส ลาวก็ยังขี่รถหนี ลาวก็ยังบ่ได้ว่า <laughs> เว้าโน่นนี่นั่น ความหมายนี่เขาอาจสิรู้จักกันก็ได้กับผู้มาน่ะพี่น้อง ข้อยคิดว่าจั่งซั้นละ อันนี้ข้อยคิดเองเนาะ คันข่อยติดหนี้เขาเจ้าก็มาถามเอาล่ะเนาะ สร้างว่าไปทั่วทีปทั่วแดน แล้วว่าหายืมเงินคนหลายคนในเมืองมุกเนี่ย โอ้ มันบ่แม่นเด้อพี่น้อง แล้วก็ไปโกงแชร์เขาอยู่ลาวก็บ่แม่นเด้อ จะมาใส่ร้ายใส่ไฟข่อย เอาเป็นว่าอันคลิปนี้ข้อยก็มาปกป้องเอฟซีข่อยนั่นล่ะ เหตุผลที่เป็นหยังเขาเจ้าคือจั่งบ่มาพิมพ์ช่องหมู่ข่อยส่วนมากนะครับ ก็ย้อนว่ามาพิมพ์แล้วก็ไปเดือดร้อนนำเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง แต่คำใดหมู่ข่อยเว้าไปอาจสิบ่ม่วนหู ก็ขอโทษพี่น้อง เอาเป็นว่าข่อยมีความรู้สึกดีๆกับพี่น้อง ผู้ใดดีนำครอบครัวข่อย ข่อยก็ดีนำ ผู้ใดบ่ดีนำก็ปล่อยเขาไปแล้วแต่เขาเนาะ แม่นบ่พี่น้อง อ่ะ พี่น้อง ส่วนคอมเมนต์นี่ คอมเมนต์เว้าใส่ ลาวก็บ่ได้ด่าดอก แต่ลาวเว้าใส่ อันนี้ข่อยก็บ่ได้ด่าเพิ่นเด้อ แต่ว่าเว้าแบบนี้มันเป็นการเว้าประชดประชันกันนะ ข้อยก็เลยหยิบมาเว้าให้พี่น้อง เพราะว่าการกดไลค์ก็ 30 กว่าพุ้นเด้ ข้อยก็เลยต้องนำมาเว้า แสดงว่าพี่น้องสนใจจั่งกดไลค์ให้เพิ่นเนาะ เพิ่นว่า เมื่อวานข้อยเฮ็ดคลิปรีวิวไปเนาะ สไตล์ข่อย ข้อยก็เฮ็ดคลิปแบบนี้มาแต่ใดเท่าใด ถ้าผู้ใดติดตามข่อยมาตั้งแต่ข่อยเฮ็ดคลิปแรกๆ ข้อยก็ไปตลาด หรือแม้แต่ข่อยสิซื้อหม้อหุงข้าวข้อยก็รีวิว แม้แต่ข่อยสิซื้อขาตั้งกล้องข้อยก็รีวิว เพราะว่ามันเป็นสไตล์ช่องข่อยเนาะ ส่วนใดที่ข่อยนำเข้ามาในชีวิตข่อย ข้อยก็ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เพราะว่าบางทีข่อยอาจบ่มีคอนเทนต์ ข่อยได้หยังมาข่อยก็ถ่ายกับพี่น้องกับเอฟซี ผู้เพิ่นติดตามข่อย ผู้เพิ่นฮัก ผู้เพิ่นผ่านมาพ้อเพิ่นเบิ่งด้วยความบันเทิงแม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็เลยมาพิมพ์เว้าใส่ อันนี้เพิ่นบ่ได้ด่านะ ข่อยก็บ่ได้ด่าเพิ่นเด้อ ให้เข้าใจความหมายนำเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าบ่าวเพชรน่ะรวยอยู่แล้วแหละ เป็นมหาเศรษฐีอยู่แล้วแหละ จะซื้อทีละเป็นหมื่นๆ จะแจกคนจะหยังอะไร ความหมายพี่น้อง จะซื้อแบบทิ้งขว้าง ทำอะไรก็ทำได้ เพราะคนมีเงินคนรวย เพิ่นว่า ข้อยอยากบอกไว้เด้อพี่น้องว่า สิ่งที่ข้อยเฮ็ด ข้อยรีวิว ข้อยหยัง ข้อยบ่แม่นว่าข้อยไปอวดร่ำอวดรวย ก่อนเฮาสิเว้าหยัง เฮาอยากอายผู้เพิ่นมีกว่าเฮานะพี่น้อง ข้อยยังบ้านเช่าเขาซื้อเด้อพี่น้อง คันสิเว้า อันรถที่ข้อยขี่ก็รถผ่อนเขาเจ้า บ่แม่นรถข้อย ผ่อนไฟแนนซ์อยู่ มันเป็นรถของไฟแนนซ์ ข่อยแค่เป็นผู้เช่าซื้อซื่อๆ เป็นผู้อัน บอกง่ายๆ ก็ส่ำเช่าเขาขี่หั่นล่ะพี่น้อง บ่มีของข่อยจักอัน ข่อยบ่ได้มีสมบัติหยังเลยในโตข่อยนี่พี่น้อง ที่นาที่เฮือนข่อยก็บ่มีพี่น้องเอ้ย เฮือนข่อยก็คือพี่น้องรู้จักกันล่ะ ถ้าข่อยมีข่อยสิไปเดือดร้อน สิไปยกให้เขาเจ้าให้หยังติดหนี้เพิ่น ได้แต่ส่วนต่างขายของในเฮือนน่ะแม่นบ่ล่ะ เดี๋ยวนี้ต้นโตข่อยบ่ได้มีหยังแล้ว บ่ต้องเว้าใส่ข่อยดอก ที่ข่อยซื้อมาข่อยมารีวิว เพราะว่าข่อยเฮ็ดคลิปข่อย เพราะว่าตอนตาสมัยก่อนข่อยอยู่บ่อกุ้งนะ ข่อยก็เฮ็ดแบบนี้เด้ ถ้าผู้ใดติดตามข่อยมาก็สิรู้ว่าข่อยก็เฮ็ดคลิปข่อยแบบนี้มาโดยตลอดเนาะ เพราะว่าข่อยสิซื้อรองเท้าซื้อเสื้อผ้าข่อยก็รีวิวเนาะ เพิ่นก็เลยมาเว้า เพิ่นก็เว้าเซิง ส่งเว้าใส่อะนะ แต่ลาวก็บ่ได้ด่า แต่ลาวเว้าใส่ เขาเรียกว่าเบียดเบียนกันเนาะ พูดใส่กัน แต่วันนี้ของแต๊กก็สิไปเว้าไปว่าและเห็นคอมเมนต์แบบนั้นเนาะ ของเขารวยเนาะ รวยจนซื้อแต่ละวันเป็นพันเป็น โอ้โห เขาจะบอกว่าเดือนหนึ่งเขาจังได้ไปจ่าย เดือนหนึ่งก็เทื่อสองเทื่อแค่นั้นแหละ <laughs> จังได้ไปซื้อแบบนั้น อันนี้ข้อยบ่ได้ด่าเพิ่นเด้อ ข้อยเว้าให้เพิ่นฟังว่า มันเป็นหน้าที่ มันเป็นงานของข้อยที่ข้อยต้องเฮ็ดคลิปเด้อ บ่แม่นข้อยอวดอ้าง ซื้อมาข้อยก็เอามาให้มาซื้อเฮ็ดคลิปกับพี่น้องนี่ล่ะ คันมื้อข้อยมีเงินก็ให้ข้อยได้ซื้อได้กินแหน่ แต่ยามมื้อใดข้อยบ่มีข้อยก็กินแจ่วบองกินปลาร้า ก็ด่าก็ว่าข้อยบ่ลงทุน เฮ็ดจั่งใดก็บ่ดี เฮ็ดจั่งใดก็บ่ดี เอาเป็นว่าข้อยเอาคนที่ฮักข้อยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ข้อยสิลาไปก่อน สวัสดีครับ